Oh, now with my sister and the package นะคะวันนี้ก็คือได้ของแล้วนะคะ ก็คืออะไรคะ อะไรคะ อะไรคะทาดา iPhone สิบสา
Oh my goodness.
มค่ะ
Oh my, this is so sleek. It's even thinner. Box by itself.
They don't have the charger anymore, that's why ไม่มีการใส่
Oh.
charger ใหม่นะคะ ก็คือกล่องเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามา open box กันเย็นนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะอยู่กับ Banky นะคะที่ Bankyofficial นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ได้ฤกษ์นะคะไปเอ่อถอย iPhone 13 มาคือไม่ได้เพิ่งส่งมาเมื่อเมื่อตอนบ่ายนะคะ เราเพิ่งจะได้เอาโทรศัพท์มาใช้จริงเมื่อตอนหกโมงเย็นเพราะว่าไม่ได้ลงไปที่ไปเอ่อไม่ได้ลงไปที่ที่ล็อบบี้โรงแรมนะคะพอดีติดทำโน้นทำนี้นิดหน่อยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะมา unbox นะคะใน iPhone ในส่วนของ iPhone 13 Pro นะคะหลายคนก็บอกเฮ้ยแต่ทำไมแบบทำไมถึงไม่ซื้อ Pro Max วันนึกออกมาแบบนึกออกปะจะซื้อทั้งที่ทำไมไม่ซื้อแบบว่าเวอร์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นคนที่ไม่ได้ชอบโทรศัพท์ใหญ่นะคะ ขนาดนั้น ซึ่งทุกวันนี้ก็คือมีอยู่แล้วนึกออกปะคือเครื่องใหญ่มีอยู่แล้วแล้วแบบเทียบกันก็คือ คืออยากได้อะไรที่มันแบบเออกระทัดรัดแบบใช้ได้จริง แล้วก็แบบนึกออกมาอยู่ในกระเป๋าได้เลยกระเป๋ากางเกงแล้วมันไม่อึดอัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยก็เลยเอาเป็น iPhone 13 Pro มาแล้วอีกอย่างเป็นคนแบบชอบพิมพ์แบบใช้มือข้างเดียวอะไรเงี้ยเออมันมันมันสะดวกกว่านะคะ คืออันนี้ต้องใช้พิมพ์สองมือนะคะ บอกเลยนะคะเดี๋ยวเรานะคะก็ไปดูเปิดกล่องกันเลยดีกว่าค่ะนะคะ ไปกันค่ะอ่านะคะห่างหายกันไปเป็นปีนะคะ ก็กลับมาแล้วนะคะกับการ unbox iPhone 13 เครื่องนี้นะคะ คือรอไม่ไหวตอนแรกกะจะไปเปิดที่โรงแรมต่อแบบ คือเปิดเลยดีกว่านะคะ มานี่ซีลยังอยู่นะจ๊ะ รอบที่แล้วคือตอแหลมากนะคะ เราก็จะค่อยๆแกะซีลนะคะ แกะแบบนี้ แกะนะคะ ค่อยๆแกะนะคะ แกะนะคะ ซีลของชีนะคะ แล้วก็ยังไงต่อไว้ดอกเราแกะไงอ๋อ ก็จะเปิดมาเชื่อป่ะ เอาจริงๆป่ะ รอบที่แล้วที่ซื้อสี สี สีฟ้า iPhone สิบสอง สีฟ้า สีน้ำเงิน Pacific Blue อะไรเนี่ย เชื่อไหม อันนี้คือแบบ อีดอก เห็นความ shine bright ไหมคะ แบบอีดอกสวยแบบมาก ดูความเล่นแสงแม่ อืมงี้เลยตาบอด อุ้ยสีนี้สวยมากอ่ะ สีสวยจริงๆ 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 สีโคตรสวยเลยนะคะ ก็คือไม่ไม่ อันนี้ซื้อมาใช้จริงๆนะคะ ไม่ได้เอาไปให้น้องสาวแล้วนะคะ คือใช้เองนะคะ เพราะว่าเอา iPhone เอ่อเครื่องเล็กนะคะ ที่มีอยู่นะคะ น้องเอ่อน้องจิ๋วเครื่องนี้นะคะ เอาไปเอาไปเปลี่ยนนะคะ ก็เลยจะต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องนี้ละนะคะ iPhone 13 ค่ะนะคะ ก็เหมือนเดิมไหมวะ เนาะเหมือนเดิมแหละ แต่แค่แบบ first impression ดีมากเลยอ่ะ จริงๆนะคะ มา นี่นะคะ สายชาร์จแบตมีให้เหมือนเดิมนะคะ ในกล่องนะคะ ก็จะมี เอ่อสายชาร์จแบบ ยู เอส บี-C นะคะ แล้วก็ จริงๆก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ ที่ชาร์จก็ไม่มีเหมือนเดิม เพราะว่า เอ่อเราจะต้องประหยัดทรัพยากรที่มีในโลกนะคะ ซึ่งจริงๆก็เป็นข้ออ้างของข้ออ้างที่เอามาทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอะข้ออ้างในการลด cost นะคะ แต่จริงๆแล้วคือนั่นแหละนะคะ ราคา ราคา หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด เหรียญนะคะ ก็เท่าไหร่อ่ะ รวมแล้วก็ประมาณ พันห้าร้อย ห้าหมื่น ประมาณเนี้ยค่ะ ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท ห้าหมื่น นะคะ แต่ว่าเครื่องเนี้ยเป็นเครื่อง อ่า ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะคะ เพราะว่าเอามาใช้เองจริงๆนะคะ ไม่ได้เอาไปให้ใครนะคะ อืม เดี๋ยวยังไงนะคะ เดี๋ยวไปถึงโรงแรมเดี๋ยวจะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูแล้วกันว่าไอ้นี่ อ๋อ ช่อง นี่ไง มันมีช่องตรงนี้ ช่องลำโพงอยู่ตรงนี้เพิ่งเคยเห็น เห็นปะ ไม่เคยเห็นช่องลำโพงของ iPhone เลยเอาดีๆ เออ แต่ก็ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ อ๋อ Edge มัน มันบางลง ขอบมันบางลงนะคะ แต่นั่นแหละค่ะนะคะ
เป็นไงกันบ้างคะก็คือแบบนึกออกไหมคือก็เหมือนเดิมก็ไม่ได้มีอะไรแบบ เซอร์ไพรส์เพราะว่าก็ไม่มีที่ชาร์จเหมือนเดิมนะคะ ก็จริงๆมันก็เป็นข้ออ้างของการลดโลกร้อนนะคะ แต่จริงๆก็คือเป็นการ ลด cost ของบริษัทนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ เพราะว่าแบบจริงๆจริงคือนึกออกว่าบางคนอาจจะเป็นแบบ first time user อย่างเงี้ยอาจจะต้องแบบ มีอะแดปเตอร์มีวันแล้วพอเปลี่ยนเป็น ยู เอส บี-C อ่ะมันยิ่งแบบมันยิ่งแบบไม่ compatible แบบมันไม่นึกออกปะมันไม่ เออมันไม่ make sense ที่จะไม่ให้อะแดปเตอร์มาอะไรเงี้ยนึกออกปะนะคะในส่วนของโทรศัพท์ต้องบอกว่าเออแบบมันก็สวยจริงๆนะคะ สวยแบบก็สวยเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะจริงๆจะบอกว่าเป็นคนตกหลุมรัก iPhone สิบสอง ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะเพราะว่าด้วยด้วยด้วยทรงที่มันที่มันเป็นเหลี่ยม คือเนื้อออกมามัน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 เป็นทรงตัดแบบเนี้ยซึ่งแบบเวลามันถืออ่ะมัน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  grip ที่มืออย่างเงี้ยได้แบบได้ได้ได้ง่ายกว่ามันไม่หลุดมือเหมือนแบบเหมือน iPhone สิบเอ็ด หรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันมันค่อนข้างมนนะคะตั้งแต่ iPhone หก คือจริงๆต้องบอกว่าแบบใช้ iPhone คือรุ่นล่าสุดก็คือ ห้า เอส นะคะซึ่งเป็นรุ่นสุดท้ายที่มันเป็นทรงเนี้ยนึกนึกออกปะแล้วแบบก็เลยแบบแบบพอหลังจากนั้นก็ไม่ได้ใช้อีกเลยจนมาเนี่ยจนจนมา สิบสอง ที่ได้จับ สิบสอง แล้ว สิบสอง ตอนนี้ถามว่าอ้าหายไปไหนคะสิบสอง สิบสอง คืออยู่ที่น้องสาวไปแล้วเรียบร้อยนะคะที่ฉันก็คือทุกวันนี้ก็คือใช้อ่าก็เลยไปถอยเครื่องนี้มานะคะอันนี้ว่าใช้เองคือจริงๆเอามาแทนอ่า iPhone เอส อี สอง ที่มีอยู่นะคะแล้วถามว่าเอ้ยแล้วโอ้ย iPhone เอส อี เอส อี สอง ไม่ดีคือดีแล้วก็คือราคาได้แล้วก็ดีด้วยนะคะจริงๆต้องบอกว่าอย่างนี้แต่ว่าด้วยความที่อ่ามันมีโปรโมชั่นนะคะก็เลยไปเอามานะคะก็นั่นแหละค่ะนะคะไม่ได้รวยอะไรนะคะทุกคน จริงๆจะบอกว่ามาเนี่ยก็ไม่ได้จะไม่ไม่ไม่ได้จะมา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะรีวิวอะไรมากนะคะ เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าแค่จะมาโชว์ให้ดูเฉยๆนะคะ จริงๆจะบอกว่าก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ เอ่อรอบข้างเนี่ยก็เป็นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สีที่ซื้อมาสีที่ซื้อมาก็คือสีเอ่อกราไฟต์นะคะ ถ้าเป็นบ้านเราเรียกว่ากราไฟต์แต่ถ้าถ้าคนฝรั่งที่อเมริกาจะเรียกว่ากราฟิตนะคะกราฟิตนะคะ สีเป็นอะไรจะดำกับไม่ดำนึกออกปะจะบรอนซ์ก็ไม่บรอนซ์จะแบบนึกออกปะจะ silver ก็ไม่ silver นะคะ ก็แบบแบบแต่สวยมาก คือจะบอกว่าคือถ้าเทียบจริงๆอ่ะตอนนั้นที่ซื้อ iPhone สิบสอง มาแล้วแบบแบบซื้อสีสีน้ำเงินมาอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้ก็พูดก็พูดนะ ซื้อเพราะว่าตลาดต้องการ นะคะ สีน้ำเงิน แต่เอาจริงๆแล้วว่าสีเนี้ยสวยที่สุดแบบสวยแบบดูดิ เล่นไฟเวอร์นะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าแบบสีฟ้าเอาจริงๆไม่เห็นเครื่องจริงของสีฟ้าไม่เห็นสีอื่นทั้งสิ้นนะคะ แต่ต้องบอกว่าสีเครื่องนี้เนี่ยดีจริงๆนะคะแบบ ดูสิ แล้วแบบมันแบบด้วยความที่แบบมันเงาเนื้อออกปะมันเลยแบบมันเลยดูแบบมีความ elegant มีความแบบเนื้อออกมาหรูหราหมาเห่านะคะ นั่นแหละนะคะ โอเคนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะต้องไปแล้วนะคะ <laughs> โชว์แค่นี้เพราะว่าไม่รู้ว่าจะโชว์อะไร แต่ว่าถ้านึกอะไรออกได้ เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูแล้วกันนะคะ มันคือจริงๆต้องบอกว่าแหมเขาเปลี่ยนเป็น iPhone 13 ทั้งทีเนาะนึกออกปะมันก็ต้องดีกว่าแหละนะคะ หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยแบบ แบบมัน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 ก็ดูรูปทรงเหมือนกัน จะบอกว่าตรงเนี้ยจะบอกว่าตรงเนี้ย คือนี่เพิ่งเคยเห็น ว่าแบบมีมีมี speaker อยู่ตรงนี้นะ เอาจริงๆ เพิ่งจะเคยเห็น แล้วหลายคนบอกว่าเฮ้ยแบบแบบโทรศัพท์อะไรเงี้ย คือคือมันมีมันมีขอบตรงเนี้ยนึกออกปะขอบตรงเนี้ยเขาบอกเอ้ยขอบมันเล็กลงเอาจริงๆปะดูไม่ออก <laughs> จริงนะคะ ก็โอเคค่ะนะคะ ไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ให้กับช่องของ Banky นะคะ Bankyofficial สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย